ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ก็กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านนะคะ ค่ะชื่อภคมน ถิระธรรมภณนะคะชื่อเล่นชื่อสาชื่อทางธรรมว่าพินน้ำคำค่ะ ก็เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีนะคะ รหัสนะคะ หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งค่ะ ก็ ห้าปีแล้วค่ะเป็นหลักสูตรเจ็ดปีนะคะแล้วก็เพิ่งจะสอบจบวิทยาลัยชุมชนไปนะคะรุ่นที่สองน่าจะจบไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกเนี่ยค่ะ ก็ชีวิตเปลี่ยนอย่างไรนะคะ ของตัวเองก็เปลี่ยนมากมายตั้งแต่ได้เข้ามาเจอหมู่มิตรแล้วก็มาเจอท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะจากชีวิตเมื่อวานดูของน้องนัทนะคะน้องนัทยินดีชีวิตที่หรูหราแบบนั้นน่ะมันดูแล้วมันก็โอ้โหมันก็เรามันย้อนถึงตัวเราเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ออกเป็นคลิปแบบนั้นให้ดูเนาะ มันก็คือนั่นคือตัวเราอะค่ะที่เป็นแบบนั้นน่ะแต่ที่ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนมาอย่างไรเปลี่ยนเพราะว่า เอ่อจากที่ตัวเองเคยเป็นผู้ป่วยแล้วก็หายป่วยหายป่วยเพราะว่าหนึ่งความศรัทธาที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากท่านอาจารย์ ได้มาใช้ศาสตร์ยาเก้าเม็ดแล้วหายป่วยและอีกอย่างหนึ่งคือมาเจอพลังของพี่น้องนะคะของพี่น้องหมู่มิตรีทำให้ชีวิตเราเนี่ยหักเห จากที่ชีวิตมันหรูหราทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ตัวตนของตัวเอง แล้วตัวเองก็ได้มาลด กิเลส ลดอัตตาตัวตนของตัวเองมาเป็นจิตอาสามาเรียนรู้จากที่ตัวเองไม่เคยผันตัวว่าจะมาทำกสิกรรมเป็น ก็มาทำเป็นนะคะรูปข้างหลังนะคะดอกไม้ก็คือดอกชมจันทร์นะคะนั่นก็คือที่ปลูกเองที่บ้านก็ยังได้เก็บกินอยู่เป็นประจำนะคะเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆอย่างที่อาจารย์พาทำ เปลี่ยนจากที่ เอาใจของตัวเองมาเป็นใหญ่เพราะว่าเป็นเหมือนประสบความสำเร็จด้วยตัวเองมันก็จะมีอัตตาจัด ในระดับหนึ่งแต่ที่ได้มาภาคเพียรมันลดละกิเลสเพราะว่าได้ฟังธรรมของท่านอาจารย์ซ้ำๆซ้ำๆซึ่งเราได้ตามหาเจอแล้วว่านี่คือเอ่อ พระโพธิสัตว์เป็นสัตบุรุษของเราแล้วก็ ทำให้เราได้มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ระดับสูงนะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวเองเนี่ยระดับสูงที่ท่านที่ได้มาเจอท่านอาจารย์ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนอกนอกจากนั้นก็คือความอยากที่เราเคยอยากได้อะไรสมใจอยากทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันอยู่โลกธรรมมามากมันอยู่กับความสวยงามมามากเพราะว่าเป็นแม่ค้าที่อยู่ในห้างใช่ไหม พอเราอยากได้อะไรเราก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มาครบถ้วนขบวนความหมดแล้วค่ะ ตอนนี้พอมันหมดความอยากแล้วตอนนี้เราก็มีการต้องเอาออกจากตัวเองแล้วค่ะสละ สละแล้วค่ะก็มีการจะต้องเอ่อเก็บทุกสิ่งอย่างที่เราไม่ต้องการแล้วตอนนี้นะคะเสื้อผ้ามากมายเลยก็ส่งไปนะคะทางเอ่อหมู่บ้านทาง ภาคเหนืออมก๋อยที่เขาต้องการเราก็เก็บห้าหกลังใหญ่ๆเลยเราก็สละสละออกไป แล้วก็ ถามว่า ชีวิตมัน มันมีเงื่อนไขอะไรไหมคะตอนนี้ชีวิตไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนอกจากว่า เราปล่อยแล้วเราปล่อยวางแล้วเราก็มาได้ชีวิตใหม่ มาได้คนใหม่คนใหม่ที่เกิดมาจาก โลกพุทธะ ทำให้ชีวิตเรามันมีความผาสุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ในในปัจจุบันนี้ถามว่าชีวิตมีความสุขมีความสุขที่ที่สุดจากที่เราเกิดมาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะตอนนี้นะคะตอนนี้มันเป็นชีวิตที่ผาสุกเพราะว่า เป็นชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็ ทั้งกายก็ไม่ทุกข์ทั้งใจก็ไม่มีความทุกข์แล้วนะคะแล้วก็ช่วงระหว่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่อย่างไร ก็คือช่วงสามเดือนที่เราไม่ได้ไปค่ายที่สวนป่านาบุญ เก้าเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกผักนะคะผักเล็กๆน้อยๆอย่างพวกวอเตอร์เกสเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วแล้วเราก็ปลูกผักบุ้งผัก กวางตุ้งอะไรที่เรากินได้อะค่ะกระเจี๊ยบ ปลูกผักเองโดยที่เราไม่ต้องไป ไปข้างนอกหรือไปหาซื้ออะไรที่มันมีแต่พวกเคมีอะไรมากๆอย่างนั้นนะคะนอกจากว่าบางอย่างผลไม้ที่เราไม่สามารถจะปลูกบางอย่างเองได้อะเราก็ต้องออกไปบ้างมันก็ปลอดภัยกับชีวิตดีนะคะในเรื่องของโควิดนี่ก็ปลอดภัยแน่นอน แล้วตอนนี้มันก็จะมีเคล็ดลับในการทำกสิกรรมไร้สารพิษอย่างไรที่บ้านนะคะก็จะมีถังใบใหญ่ๆอ่ะ เวลาที่เราทำผักเอ่อทำอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก กาบกล้วยหรือปวกกล้วยหรือเศษอาหารทั้งหมดเราจะไม่นำไปทิ้งเลยเราก็จะใส่ถังไว้หมักไว้นานๆนะเราสามารถที่จะเอาไปรด พืชผัก นะคะแล้วก็ใส่น้ำปัสสาวะเข้าไปและพืชผักที่เราได้เนี่ยมันอาจจะแบบมีแมลงกินแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเป็นผักที่ไร้สารเนี่ยเรากินด้วยความปลอดภัยแน่นอนนะคะตัวนี้ ก็ใช้น้ำหมักที่หมักเองเนี่ยค่ะทำแล้วก็ขุดหลุมทำเพอมานะคะก็เอาพวกเศษใบไม้เศษหญ้า พวกกิ่งไม้ต่างๆที่เราตัดในบ้านเนี่ยค่ะเราก็ขุดหลุม ใบกล้วยอะไรพวกนี้นะคะที่มันเยอะๆเราก็ขุดหลุมแล้วเราก็เอาพวก สิ่งอย่างนี้ค่ะเอาไปใส่ในหลุมก็เรียกว่าทำเพอร์มานะคะก็ ต้นไม้ก็งามดีค่ะอย่างเช่นเอ่อมะละกออะไรที่เราทำเพอร์มาไว้อย่างเงี้ยก็จะงามมากเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เราปลอดภัยแล้วแหละเพราะว่าเราได้เรียนรู้จากท่านอาจารย์มานะคะ แล้วก็การแบ่งปันอย่างไรแบ่งปันก็คือว่า อย่างเช่นกล้วยเนี่ยค่ะที่เราได้ผลผลิตแล้วนะคะ อ่าออกเครือมาพอสุก เราก็ มันมีมากนะคะเราก็จะทำเป็นพวกกล้วยบวชชีหรือว่าทำเอากล้วยไปต้มหรือเอาไปนึ่งนะคะแล้วก็เอามาหั่นแล้วคลุกกับมะพร้าวใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็เอาไปแจก แล้วก็ละมุดมีอยู่เนี่ยก็ได้ส่งไปที่ภูผานะคะสองครั้งแล้วค่ะปีละครั้งแล้วก็เอาไปสวนเก้าก็หลายครั้งอยู่นะคะส่วนมะละกอที่บ้านเนี่ยมีเยอะบางทีเวลาเราเข้าสวนเก้าเราก็จะเอาไปสวนเก้าหรือแบ่งปันให้กับคนที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านเราเพราะเราทานไม่ทันอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็คือการแบ่งปันนะคะส่วนหนึ่งที่ อืมที่เราได้จากผลผลิตที่บ้านเรานะคะตัวนี้มันมีแบบเหลือกินเหลือใช้แล้วอ่ะเราก็แบ่งไปค่ะ ทุกหายฉับพลันเป็นอย่างไรคะเป็นอย่างไรทุกหายฉับพลันก็คือว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในตัวเรา ที่มันมีผัสสะหรืออะไรเข้ามาในกระทบในตัวเราเนี่ยค่ะณปัจจุบันนะคะปัจจุบันเนี่ยทำให้เราล้างได้เร็วมากว่าอ๋อสิ่งที่เราเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันคือตัวเราทั้งนั้นเลยเราไม่เราจะไม่โทษค่ะบางครั้งวันหนึ่งเนี่ยเรายังปรับตัวไม่ได้นะว่าเราเจออะไรที่มันแบบ เอ่อคำพูดหรืออะไรแรงๆเป็นภาษาแรงๆบางทีจากจากพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็อยู่เฉยๆนิ่งๆพอสักผ่านไปเออพอกลางคืนน่ะเรามานึกได้โอ้ มันคือตัวเราเนาะ เราก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขา ที่เขาพูดหรือหรือตำหนิอะไรเรา เหตุการณ์พวกนี้ค่ะมันทำให้เราล้างล้างได้นะคะก็คือถ้าเราดับทุกข์ใจได้อะ ไม่มีทุกข์อะไรที่ดับไม่ได้เลยอะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นล้วนๆเลย นี่ก็คือได้ ได้ธรรมะจากท่านอาจารย์นะคะเพราะว่าเราเนี่ยพยายามสานพลังกับหมู่มิตรให้แน่นไว้คือเราจะไม่ออกจากหมู่กลุ่มถ้าเราออกจากหมู่กลุ่มนานเมื่อไหร่อ่ะจิตเราเนี่ยค่ะมันจะกระเจิงเพราะว่ามันจะอยู่ในโลก โลกโลกอธรรมเยอะเพราะนั้นเราต้องเข้าไปหาพุทธะให้มากที่สุดไปสานพลังกับหมู่มิตรดีให้บ่อยที่สุดอันนี้ก็คือเป็นเจตนาของตัวเองนะคะแล้วก็จะตั้งศีลไว้ว่า เอ่อ ทุกครั้งบ่อยๆครั้งที่เราจะต้องเข้าไป เราต้องไปบำเพ็ญกุศลที่สวนป่านาบุญเก้าเนี่ยค่ะทุกวันนี้ก็ทำอยู่นะคะทำอยู่ก็ทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่ตัวเองจะมีเวลา ค่ะก็ส่งกันบ้านประมาณเท่านี้นะคะสาธุค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนากับน้องสาด้วยนะคะ
ตัวละตัวละสองร้อย
ค่ะ เรื่องราวของพี่สานะคะ อีกสองปีอย่าลืมทำคลิปนะคะ หรือทำมาก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวสอบจบนะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ไปหารูปเลยนะคะ <laughs> รูปไฮโซในอดีต
รูปรูปมีเยอะมากเลย
ค่ะ
ถ้าแข่งกับน้องน้องนัทนะคะ น้องนัทนี่จะแพ้ด้วยซ้ำไป <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เนื้อหา เนื้อหาหลังจากการเปลี่ยนแปลงสำคัญกว่านะคะ อันนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็แจ้งทุกท่านเลยนะคะ การจบนะคะ ของนักศึกษาสถาบันวิชชารามนะคะ อริยปัญญาตรีนะคะ ก็จะมีการส่งเรื่องราวของชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ คล้ายๆกับคลิปที่เมื่อวานได้ดูของพี่นัทยินดีนะคะ หรือว่าอย่างเรื่องราวอย่างที่วันนี้พี่สาเล่าเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าทำให้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อทำให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ในการสื่อสารออกไปค่ะ เพื่อเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีนะคะ สำหรับบุคคลข้างนอกค่ะ ค่ะ ท่านถัดไปใครคะพี่โสคะ
คุณปุญปุญญนุชค่ะ
ค่ะ